เอาละนี่พุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง แล้วจังว่ากุกุสันโทโกนาคามโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสีสีอริยเมตไตโย ละจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดรมันดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทาน จงมาปกจงมาบังจงมากาง มาเลียม หมอลำไว้ โอละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาล่ะนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อคุณพระคุณสงฆ์ สาธุเด้อคุณองค์คุณเจ้าบอมนะคุณพระเจ้าอยู่เกตเกษาคุณละคาถาสีกุมพันเลิศลำสิทธิเดชลือชากับทั้งโยภาเหลืองละแกงคมไก่ดาวกับทั้งหมอละวนหมู่หาทั้งแปดคอยมาละแวดล้อมละแวดล้อมโตขาอย่าสุไลขอละให้ไหลมาเข้ากระแสชนแม่น้ำใหญ่ขอละให้ไหลลังล้นผู้คนเว้าทานไอขอละให้ไหลท่านแต้มท่านแต้มแสมแวววาดของกับอีกครั้งทำนองยายวิดผาดของบัญญามอยู่ใส่แกนขอละให้แนมนำอยู่นำอยู่คุณครูผู้สอนสั่งขอละให้น้ำแนบไว้โตข้าอย่าสุไลกับทั้งพุทธนาคไค นาไคจัตุโลกทั้งสามกับทั้งคุณคาถาและวิรูปาขาขอให้มาไข่แกงแสดงว่าขอโตผมสิได้ว่าคุณละอาจารย์ไว้บทครูบาคุณละอาจารย์สังวานครูบาขอมาปกเหลี่ยมเก่า เหลี่ยมเก่าสมองขาบัญหาจนแม่นนั่นละแม่นสีดนละลำไปทางใดคุณละพระไตรทั้งสามให้แต่งตามน้ำอยู่เทวดา16ชั้นจตุลาทั้งสี่ธรณีนาคน้ำนาคน้ำไอ้น้ำมาอยู่ซอยปองในคืนนี้ข้าขอนำพี่น้องพี่น้องน้อยหนุ่มจุมาลีกับทั้งฝูงคนลุงคนตาโมเอาอาณาส่วนว่าโตของข้าบอกเคยลำเดียนใหม่ขอละอภัยพี่น้องนายไทยทานคุณแต่เดี๋ยวนี้กับผมยังว่าบุญ ว่าบุญละอุกอังพอแห้งว่าทำนองยังบ่ขาดเขินความรู้แต่สิอดสาสู่ไปสามวางงอดหุงมันชักประจุงสามหอดอื่นเสาปัญญาขาบ่ลายโทษทลาน้อยอ่อนผู้เป็นหมอโทษทลาน้อยอ่อนผู้เป็นหมอขออภัยนำกันส่วนผมมาลำน้อยสะสงสารข่อยละมาลำคนกำลำบ่ปีนอีซ้ำกำข้าปัญหาจน หาจนกำข้าปัญหาจน เอาละฮะนี่จังว่าฟังเนื้อทานพวกทานศรัทธา มื้อนี้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพมื้อนี้ผมสุรสิทธิ์ขอกราบละหมู่เพิ่นทำบุญผู้เพิ่นมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนซาแล้วใจกวงใจกวงละหมู่คนทางปวงละฟังลำแน่นอังพากันอุกกันอังมากินมาทานฟังคำเว้าเพิ่นละกะว่าหมอลำมาฮอดบ่เขียวบ่ขอดละมาลำยามเว้นหมอลำมาเห็นมาถามข่าวถามข่าวพวกหมอลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพดีหลายบ่ละว่าหญิงหรือชายก็ดีหมุนทั้งสิ้นทั้งของกินเหมือนกะหามาให้กระปูปลาสิ้นตอนกะการลำถอนดีแล้วสู้อันบ้านอื่นนั้นก็เคยผ่านมาหลายพอเด้อพอเด้อพอพอมาลำมาถึงวาดาน้ำถึงปล่อยจักใหญ่หรือหน่อยเสียงแซวห้องดามันจังสัน จังสีบ่ได้ผ่านการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าบ่ครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาอ่อนหอนอ่อนหอนเขากะบ่ทันกินน้ำบ่ทันลงคอสองคอมาเอินบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดยังอยู่แน่เอามาลำถ้าแม่สิแบ่งใบเฮ็ดยังมีแต่หายปังปังผู้สมเพิ่นทำบุญบ้านของเฮาดีหลายจากว่าเป็นแนวนั้นแม่นผมย่อย่องดีจริงจังว่าไปบ้านนาสิเว้าย่อย่องว่าดีเฮ็ดจังสีผู้สมเพิ่นทำบุญเด้อย่าพอวัดว่ามางานรุ่นคาบ่เอาปานนี้หมอลำขึ้นเวทีจะมีของตอนของกินควบคู่หากสิดูดีพร้อมขันตอนรับรองจังละเมเน็ตถูกต้องสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนเอามาปูสู่คนเบิดเกียงกระเสียงคนนั้นฟังกันบ่มีนายบ้านของเฮาผู้มีการศึกษาผู้นั่งฟังก็เรียบร้อยผู้ใครขึ้นผัวยังพวกศรัทธากสิตัง สิตั้งเอาอย่างเต็มเต็งเซ็งกันไปในเรือนไหลข้าข้างให้คนทั้งบ้านลืมนอนให้นางเจ้าให้ลืมเขาแลนเขาสถาเจ้าว่าดีเฮ็ดอีหลีเด้อบ่ได้เฮ็ดเล่นสมคำสมสาสถาไอ้นาคนย่องว่าดีว่าดีมีคนย่องว่าดี